สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ วันนี้วันที่ สิบห้า มิถุนายนนะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับคอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยประกาศหอมนะครับ หัวข้อที่ให้ไว้เนี่ยคือความรับผิดชอบของพิธา เนื้อหาใจความเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ ประกาศหอมตั้งคำถามก่อนว่ามันต่างกันตรงไหน แล้วตามด้วยเครื่องหมายคำถาม มันต่างกันตรงไหน ระหว่างรายงานการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เป็นกระดาษ ต่างกันตรงไหนกับคลิปการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาระสำคัญกรณีหุ้น ไอ ที วี ของพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยนะครับ ประกาศหอมตั้งคำถามครับว่ามันอยู่ตรงไหนครับ ฉะนั้นใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าเพิ่งอวยกันจนไส้แตกนะครับว่าคลิปการประชุมนี่แหละคือหลักฐานชิ้นเด็ด ที่จะทำให้พิธาเนี่ยรอดแน่ๆทำให้พิธาเนี่ยได้เป็นนายกรัฐมนตรีสมใจแน่ๆ แล้วก็อย่าเพิ่งมโนไปถึงขั้นที่ว่า จะมีการสมคบคิดกันล้มพิธาตั้งแต่ยังไม่เลือกตั้งนะครับ เอาอย่างนี้ครับเอาจุดเริ่มต้นของปัญหาก่อนก็แล้วกัน จุดเริ่มต้นคือว่าพิธาเนี่ยถือหุ้น ไอ ที วี เอาไว้ทำซากอะไรครับ ถือไว้ทำไมครับ ขอโทษเถอะครับ ถ้าเกิดผมเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลเนี่ยประเด็นที่จะซักถามหัวหน้าพรรคคือทำไม ทำไมและทำไมไม่จัดการตัวเองให้เรียบร้อย ถามแค่นี้แหละครับ ในเมื่อผู้สมัครสสส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็กลัวกันทั้งนั้นแหละหุ้นสื่อมันไม่ต่างไปจากปีศาจนะครับใครถือเอาไว้เนี่ยตายหยังเขียดเลยนะครับฉะนั้น ทุกคนก็ต้องขุดต้องหาว่าตัวเองเนี่ยยังถือหุ้นสื่ออยู่หรือเปล่า มันเป็นกติกาที่ใช้กับผู้สมัครสสทุกคนนะครับ มันเป็นความรับผิดชอบในเบื้องต้นเลยนะครับฉะนั้นถ้าหากว่าพิธาเนี่ยใส่ใจสักนิดนึง แล้วก็ไหวตัวทันทิ้งหุ้น ไอ ที วี ไปตั้งแต่ช่วงที่ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจตกมาตายเพราะหุ้นสื่อเนี่ย บรรดาพวกลูกคู่รักยมทั้งหลายก็คงไม่ต้องมาอดตาหลับขับตานอนคอยเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้เหมือนกับที่กำลังทำอยู่ในตอนนี้นะครับ เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของพิธาลิ้มเจริญรัตน์ล้วนๆนะครับไม่ได้เกี่ยวกับใครเลยไม่มีเลยเป็นเรื่องการจัดการกับตัวเองทั้งนั้นเลย จะมีด้อมส้มสักกี่คนที่มองเห็นพิธาในมุมนี้บ้างหรือเปล่านะครับ ส่วนใหญ่ไม่มองแล้วครับพิธาวันนี้เนี่ยโอ้โหดุจดังผู้นำจิตวิญญาณไปแล้วห้ามแตะ อ่ะมาที่รายงานการประชุมกับตัวคลิป ที่ตั้งคำถามมาไว้ก่อนกันแล้วกันนะครับที่บอกว่าไม่เหมือนกันเนี่ย ไอ้ความไม่เหมือนกันเนี่ยมันจะช่วยพิธาได้ยังไงได้บ้างเอาอย่างนี้นะครับรายงานการประชุมที่เป็นเอกสารเผยแพร่อย่างเป็นทางการเนี่ยเขาระบุข้อความอย่างนี้นะครับ นายภานุวัฒน์ขวัญยืนซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นเนี่ยสอบถามว่า ไอ ที วี มีการดำเนินการเกี่ยวกับสื่ออยู่หรือไม่ ประธานในที่ประชุมเนี่ยก็ตอบว่าปัจจุบันเนี่ยบริษัทยังมีการดำเนินกิจการอยู่ ตามวัตถุประสงค์ของบริษัท และมีการส่งงบการเงินและยื่นแบบภาษีเงินได้นิติบุคคลตามปกติ อันนี้เป็นเอกสารนะครับ ทีนี้ไปดูคลิปการประชุมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่คนที่เคยทำงาน ไอ ที วี มาก่อนเนี่ยเขาไปหามา ในคลิป นายภานุวัฒน์เนี่ยถามว่าอย่างนี้ครับ มีการดำเนินการเกี่ยวกับสื่อหรือว่าทีวีไหมครับ นายคิมสิริทวีชัยซึ่งเป็นประธานในที่ประชุมก็ตอบออกมาบอกว่า ตอนนี้บริษัทยังไม่มีการดำเนินการใดๆนะครับก็รอผลคดีความให้สิ้นสุดก่อนนะครับ คลิปเป็นอย่างนี้นะครับ คลิปนี้แหละครับด้อมส้มเนี่ยโอ้โหชัยโยโหร้องว่าเป็นหลักฐานเด็ดเลยแต่ก็โทษเถอะครับ หลักฐานชิ้นนี้เนี่ย มันยิ่งมัดพิธาให้แน่นอยู่ดีนะครับและแน่นกว่าเดิมซะด้วยซ้ำไป เป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจมากที่บรรดานักวิชาการนักวิชาเกินนักการเมืองนักกฎหมายกูรูกูรู้ทั้งหลายที่สนับสนุนพิธาไม่รู้เหรอครับว่าอะไรคือสาระสำคัญ ไอ้ตัวรายงานการประชุมเนี่ยถ้าหากว่าเป็นของปลอมนะครับก็คงต้องรับผิดชอบกันหลายคนนั่นแหละครับไม่ใช่รับผิดชอบเฉพาะพิธาแต่ต้องรับผิดชอบเพราะว่าทำรายงานเท็จ เท็จ และพิธาจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีหรือเปล่าก็ไม่นี่ครับ แล้วคลิปล่ะมีประโยชน์กับพิธาตรงไหนกลับไปอ่านให้ชัดๆกันแล้วกันนะครับ ตอนนี้บริษัทยังไม่มีการดำเนินการใดๆนะครับก็รอผลคดีความให้สิ้นสุดก่อนประโยคแค่นี้หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าตอนนี้ยังไม่ทำอะไรรอคดีให้สิ้นสุดก่อนมีตรงไหนบ้างหรือเปล่าที่บอกว่าไม่ทำสื่อแล้ว ก็ถามต่อว่าคดีสิ้นสุดแล้วไง แล้วมีสักคำหรือเปล่าล่ะครับที่ตอบว่าหลังคดีสิ้นสุดเนี่ยจะไปจดแจ้งยกเลิกกิจการจดทะเบียนยกเลิกบริษัทมีไหมครับ ก็ยังไม่เห็นนะครับ มีแต่คน ไอ ที วี เดิมเท่านั้นแหละครับที่บอกว่าจะกลับมาทำรายการต่อ ไปดูโพสต์ของจตุรงค์สุขเอียดกันแล้วกัน จตุรงค์เนี่ยโพสต์เอาไว้อย่างนี้นะครับบอกว่าตอนนี้บริษัทยังไม่ได้ปิดเพราะว่ารักษาสถานะในการสู้คดี มีเงินลงทุนเดิมอยู่ตั้งแต่ถูกปิดสถานี จตุรงค์ก็ถามกลับไปว่าแล้วมีอะไรเกี่ยวกับพี่หรือเปล่า ปลายทางเขาตอบกลับมาบอกว่าคือถ้าเกิดชนะคดีแล้วคือ ไอ ที วี ก็จะได้สิทธิ์คืนมาเผื่อพี่จะสนใจรายการ นี่แหละครับ เป็นเรื่องของคน ไอ ที วี เนี่ยเขาคุยกันเองเขาคุยกันแบบนี้นะครับอย่างที่บอกนั่นนะครับว่าหลังคดีจบไปแล้วเนี่ย ไอ ที วี อาจจะหาช่องทางมาเผยแพร่งานสื่อต่อหรืออาจจะไม่คืนชีพก็ได้แต่ว่าทั้งสองประเด็นนี้เนี่ย มันไม่ได้ทำให้คดีหุ้น ไอ ที วี ของพิธามีความชัดเจนขึ้นมาเลยนะครับ ถ้าหากว่ายึดเอาบรรทัดฐานของศาลที่พิจารณาคดีหุ้นสื่อหลายคดีมาก่อนหน้านี้เนี่ยตราบใดที่ ไอ ที วี ยังไม่ได้ไปจดทะเบียนเลิกบริษัท ตราบใดที่ ไอ ที วี ยังไม่เคลียร์บัญชีสินทรัพย์และหนี้สิน ตราบใดก็ตามที่ ไอ ที วี ยังส่งภาษีให้ครบถ้วน และยังไม่แจ้งเลิกกิจการกับกรมสรรพากรเนี่ย หรือตราบใดก็ตามที่ยังไม่แจ้งเลิกบริษัทกับประกันสังคมทำงบการเงินณวันเลิกบริษัทและจดชำระบัญชีตราบนั้นถ้ายังไม่ทำตามนี้ในแง่กฎหมายแล้ว ไอ ที วี ยังอยู่นะครับ นักการเมืองคนไหนก็ตามที่ยังถือหุ้น ไอ ที วี อยู่เนี่ยก็ต้องยอมรับชะตากรรมนั้นด้วยเรื่องของตัวเองเนี่ยยังจัดการไม่ได้เลย แล้วท่านจะไปรับผิดชอบบริหารบ้านเมืองได้ยังไงล่ะครับทุบโต๊ะดังๆอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าถ้าหากพิธาอยากจะเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยประเทศนี้จริงๆเนี่ย ลืมหุ้น ไอ ที วี ไปซะก่อน ด่านแรกที่ต้องเผชิญแล้วก็เป็นด่านที่หินที่สุดก็คือวุฒิสภา พรรคร่วมรัฐบาลที่เหลือที่บอกว่าจะกอดคอกันตั้งรัฐบาลให้ได้เนี่ยโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยเนี่ยช่วยไปดิวสวให้กับพิธาด้วยนะครับ ก้าวไกลเนี่ยเขาดิวกับใครไม่ได้หรอกครับปิดสวิตช์สวมาเป็นปีแล้วนี่ครับจะไปดีลกับใครได้ล่ะครับ